ปลาหวันทีวี ปลาสวรรค์ทีวี
ปลาหวันทีวี ปลาหวันทีวี
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการปลาสวรรค์ทีวีตอนที่ 60 นะครับ ไม่ได้พูดมาสักพักละตอนที่เท่าไหร่เนี่ย วันนี้ก็เดินทางมาถึงตอนที่ 60 แล้วกับเวลาเกือบ 2 ปีกับรายการปลาสวรรค์ทีวีนี้เองนะครับ วันนี้อยู่ในช่วงของการรีวิวและสิ่งที่รีวิวมันก็อยู่ตรงนี้นะครับ และไม่ต้องถามว่ามันคืออะไรนะครับเพราะว่าทุกโพสต์ที่ผมโพสต์ขึ้น Facebook เนี่ย มีคนถามหมดมันคืออะไรครับนะครับมันคือ นี่ครับ NZXT คือยี่ห้อ HUE คือรุ่น RGB LED Controller นะครับ มันก็คือ RGB ก็คือแม่สีของแสงนะครับ Red Green Blue เหมือน 3 ปุ่มที่มันมี เหมือนในจอคอมที่ท่านใช้อยู่ 3 สีรวมเป็น 1 เม็ด หลายๆ เม็ดรวมเป็น ภาพนะครับ ประมาณนั้น แต่แม่สีของแสงก็เนี่ยครับ Red Green Blue แล้วมันรวมกันยังไงเป็นแสงหลายๆสีนึกไม่ออกนึกถึงโลโก้ช่อง 7 นะครับไอ้กลมๆ 3 อันนั่นน่ะ ประมาณนี้ LED รู้อยู่แล้วภาษาอังกฤษเต็มๆมันก็คือ Light Emitting Diode หรือภาษาไทยไดโอดเปล่งแสง Controller นะครับก็คือตัวควบคุมหรือที่ควบคุม อันนี้มันก็คือที่ควบคุม LED แบบ RGB สามารถผสมสีทำเป็นโรงลิเกน้อยๆได้นะครับ ตัวกล่องไม่เล็กไม่ใหญ่ พอดีมือพอดีมือนะครับ ประมาณนี้ ด้านอื่น ก็มีด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ RGB อันนี้ก็คือการ์ดจอ EVGA GTX 580 นะครับเป็น Sync Ref แล้วก็อันนี้เป็นเมนบอร์ด Gigabyte รุ่น Z68X UD3H B3 นะครับชิปเซตเป็น B3 ด้วยเขาแก้เรื่องพอร์ต SATA แล้วเรียบร้อยเกี่ยวไหมเนี่ยนะครับ มาคุยถึงไอ้นี้ต่อนะครับ ตรงนี้ เป็นภาษาอังกฤษเยอะแยะเราไม่ดูเราดูสเปค ซูมเข้าไป 5.25 ODD Optical Disk Drive นะครับมันเป็นใส่ในช่อง DVD ก็คือไอตัว controller เนี่ยมันใส่ช่อง DVD นะครับ Color Black แน่นอนมันเป็นสีดำ Material Steel Mesh กับพลาสติก แน่นอนส่วนใหญ่เป็นพลาสติก Connection SATA Power อันนี้ก็คือรับไฟจากพอร์ต SATA เดี๋ยวไปดูว่าข้างในมันเป็นยังไง LED มีมาให้ 2 เมตรนะครับชุดนี้คือมี controller มี LED มีสายไฟมาให้ครบคือไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเสียบและเป็นโรงลิเกได้ทันที อย่าลืมติดกาวด้วยนะเดี๋ยวมันตกลงมา Control นะครับ Brightness Level 5 โหมดนี่แหละครับ การกระพริบของโรงลิเกท่านนะครับ Normal ก็คือติดสว่างเป็นปกติ Fading ก็คือ ถ้าให้เข้าใจง่ายๆก็คือโหมดกระสือครับ มันจะสว่างวับวาบวับวาบประมาณนั้น Flashing ก็คือกระพริบติดดับติดดับไปเรื่อยๆ Color Flashing ไม่ใช่ Flashing Fading นะครับ Flashing มันอยู่ข้างล่าง Fading ก็คือกระสือเปลี่ยนสี งงกันสิ เดี๋ยวไปดูกันเวลาใช้งานนะครับ Color Flashing ก็คือเป็น กระพริบเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ เหมือนพวกในของเล่นอะประมาณนั้นนะครับ กล่องนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็มีประมาณนี้แหละนะครับ ตรงนี้ก็เป็น ที่บ่งบอกความซิงของมันว่ามันถูก ปูยีปูยำอะไรมาแล้วหรือยังนะครับ แต่นี่ผมแกะดูมาแล้ว <laughs> ก็เลย มาสภาพนี้ เปิดมา มีคู่มือนะครับ คู่มือ มุกนี้เคยเล่นไปแล้วในรายการตอนไหนสักตอนนี่แหละ ขนาด ประมาณเกือบหนึ่งหน้าหนังสือพิมพ์ มันจะใหญ่ไปไหนนะครับ คือกลัวคนสายตาไม่ดีมองไม่เห็นก็ไม่ใช่ เพราะฟอนต์ มันก็เล็ก เพื่อนะครับ เพราะมันมีหลายภาษา ตรงนี้ก็เป็นบอกวิธีการต่ออะไรต่างๆนานา คู่มือหายไปโหลดจากเว็บนะครับ แต่ไม่ต้องโหลด driver มันไม่ต้องใช้ driver ไอตัว LED เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นบอกเรื่องการปรับไอ้ปุ่ม3ปุ่มเนี่ยว่ามันปรับอะไรได้อะไรขึ้นมาบ้างนะครับ แต่ไม่ต้องบอกตอนนี้เดี๋ยวไปบอกตอนใช้ทีเดียว ส่วนวิธีการต่อเดี๋ยวผมก็บอกเหมือนกันนะครับ พับเก็บไปก่อน เปิดมาตรงนี้นะครับ ก็เป็น LED ขดอยู่ 2 เมตร ประมาณนี้นะครับ หัวมันจะมี 2 ด้าน เปิดมาก็จะเป็น connector สำหรับเอาไว้ต่อ LED ต่อไม่ให้ต่อ LED อันนี้คือ LED เอาไว้ต่อ controller นะครับ อีกด้านหนึ่งก็มีเหมือนกัน มันจะเหนียวเหนียวหน่อยไม่ติดกาวมันก็เหนียวแล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นยางนะครับ นี่ประมาณนี้ หัว connector นะครับ ส่วน LED นะครับ ตรงนี้ ตัดได้ไหม ตัดได้นะครับ นี่ แต่ผมเชื่อว่าอย่าไปตัดมันเลยนะครับ เดินไปยาวๆแหละ 2 เมตรใช้พออยู่แล้ว อย่าตัดเลย แนะนำตามนั้นนะครับ ก็มีมาให้ 2 เมตรพร้อมเทปกาว 3M นะครับ 3M รุ่น อะไรเนี่ย 200 MP นะครับ เพื่ออะไร มันก็คือเทปกาวแหละ ต่อมาเปิดกล่องก็ซูมออกนะครับ มันก็จะมีชุดควบคุม หรือแถวบ้านผมเรียก controller ประมาณนี้นะครับ กล่องก็ไม่มีอะไรแล้ว เอามันออกไป ตรงนี้มีน็อตนะครับ ถูกน็อตมาอยู่ในนี้ ให้มา 4 ตัวนะครับ ไม่เหมือน FSP ที่มันให้มา 5 ตัว ก็เอามันออกไป ตรงนี้ข้างหน้าเรายังไม่ดูเราดูข้างหลัง มันจะมีสายไฟ 2 เส้นนะครับ ตรงนี้เส้นนี้นะครับเป็น SATA Power SATA นะครับนี่ ก็เอาไว้ต่อกับ power supply นะครับ ต่อไฟเลี้ยงเข้ามาให้ตัว controller แล้วก็ตัว LED ส่วนเส้นนี้นะครับ น่าจะเดาออกกันแล้วว่ามันคืออะไรนะครับ มันเอาไว้ต่อไป LED มีฝาปิดมาให้ด้วย กันว่าแบบเวลาเราถอด LED เปิดเครื่องอยู่แล้วไอ้นี่มันจะไปโดนกับเคสแล้ว มันจะมีแสงออกมาที่ไม่ใช่แสงจาก LED นะครับ แถวบ้านผมเรียกประกายไฟ หรืออาจจะมีกลิ่นมีครบอะครับ แสงสีเสียง ช่างมัน ตรงนี้ก็เป็นขนาดเท่ากับได DVD นะครับ แต่ยาวไม่เท่า มันจะสั้นกว่า และตรงนี้นะครับ มันเป็นถาด คล้ายๆถาด ใส่ไว้ในเคส เก็บสาย เอาไว้เก็บสายยังได้เลยนะครับ แล้วตรงนี้ก็มี connector 2อัน สามารถถอดได้ ถอดเพื่ออะไรนะครับ ถอดเพื่อถอดไอ้ front panel นี่ออก แต่สายมันยังพัวพันอยู่ในเครื่อง เราถอดมันแบบเราเดินสายไปแล้ว แต่เราอยากถอดตัว controller ออกก็ถอดได้นะครับ แต่จริงก็ไม่ต้องมาถอดมันหรอก แล้วใส่ผิดอันไม่ได้นะ มันหัวไม่เหมือนกัน controller ก็มีประมาณนี้ ส่วนวิธีการต่อใช้งานนะครับ สายนี้เราก็ต่อกับ power supply เดี๋ยวผมต่อ สายนี้ก็ต่อเข้ากับ LED วิธีการต่อสำหรับคนที่จะซื้อแล้วไม่อยากอ่านคู่มือนะครับ ก็ดูเนี้ยแหละ คู่บวกนะครับ มันจะมีบวก GRB นะครับ หรือ BRG บวก เรามีลูกศรตรงนี้นะครับ ต่อลูกศรให้ตรงกับบวก เสียบมันลงไป แค่นี้ ส่วนอีกด้านก็เอาไปต่อกับ power supply ต่อไปก็ทำการเปิดเครื่อง นี่คืออุปกรณ์ในการเปิดเครื่องนะครับ เพราะผมไม่มีเคส ผมก็ใช้หัวแฟลชไดรฟ์นี่แหละ ช็อต pin บนเมนบอร์ด เปิดเครื่องมาแล้ว มันจะได้ LED ขึ้นมา แต่มันยังไม่สว่าง ผมขอปิดไฟตรงนี้นิดนึง หรือปิดตรงนี้มันจะเห็นไหม มันไม่เห็นนะครับ เปิดตรงนี้มันก็ไม่เห็น เปิดตรงนี้ก็แล้วกัน มันจะได้อันนี้ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็ไม่เกี่ยวอะไรกับคอมเราแล้ว เราก็ปรับจากตรงนี้นะครับ เปิดมาโหมดแรกเป็นโหมดอะไร โหมด normal หรือเปล่าวะ ใช่ โหมด normal นะครับ ก็สามารถปรับสีได้ตามใจชอบ อันนี้ผมเพิ่มสีอะไรเนี่ย สีน้ำเงินนะครับ สีเขียว เมื่อกี้มันมีแต่สีเขียวนะครับ นี่ อันนี้สีเขียว สีเขียวเราก็เพิ่มได้ เพิ่มสีน้ำเงินไป ปิดสีเขียว มันจะออกสี white balance กล้องมันเพี้ยนนะครับ เพิ่มสีแดง ปิดสีน้ำเงิน ประมาณนี้ ปรับจะเป็นสีอะไรก็ได้นะครับ RGB หรือจะปรับเป็นสีขาวก็ได้ก็คือเปิดมันทุกสี แต่มันจะไม่ขาวแท้ๆ เพราะว่ามันไม่ใช่ LED สีขาวนะครับ ประมาณนี้ ต่อไป อันนี้ผมทำเป็นสีขาวไว้แล้วกันนะครับ Brightness กดไป อันนี้ปรับได้ 5 ระดับ ระดับที่ 1 2 3 4 5 กดอีกทีมันก็วนไป 1 2 3 4 5 Power นะครับ ต้องกดแช่นะครับ เพื่อปิดหรือเปิดแบบกรณีที่เราจะโหลดบิตตอนกลางคืนอย่างนี้ แล้วก็กดปิดได้ ตัวที่ปิดแล้ว เปิดมา มันก็ยังจำค่าเดิมไว้ สมมติผมปรับให้มันเป็นสีน้ำเงิน มันจะออกแดงๆนะครับ กดปิดไป กดเปิดมา มันก็ยังจำค่าเราอยู่นะครับ หรือเราปิดเครื่องมันก็ยังจำอยู่ และตรงนี้นะครับ มันจะมี LED โผล่มา2หลอด คือมันจะปรับตามที่เราปรับไอ้นี้ด้วย ตามไอ้นี้ด้วยนะครับ เช่นอย่างนี้ เห็นไหมครับ ต่อไปเราไปดูโหมดนะครับ โหมดต่อไป อันนี้ flashing นะครับ ใช่ปะ flashing นะครับ กระพริบ ปรับความเร็วนะครับ ว่ากระพริบเร็วกระพริบช้า ประมาณนี้นะครับ ส่วน brightness ก็กดได้เหมือนเดิมนะครับ power ก็ใช้ได้เหมือนเดิมครับ power นี้ใช้ได้ทุกโหมดแหละ brightness ก็ใช้ได้ทุกโหมดนะครับ โหมดต่อไป นี่โหมดกระสือนะ fading นะครับ ก็ปรับความเร็วได้เหมือนเดิม ส่วนต้องมีคนถามแน่นอนว่าไอ้โหมดพวกเนี้ยจะปรับสียังไงนะครับ มันไม่สามารถปรับ RGB ได้แล้วเพราะปุ่ม B มันก็ถ่ายเพลินไง เมมเต็ม <laughs> นะครับ ปุ่ม B มันก็ไปแล้ว ปุ่มนี้มันก็ใช้ไม่ได้หมุนไม่ได้นะครับ เราต้องกดกลับไปโหมดแรกนะครับ ไหนเอ่ย นี่โหมดแรกนะครับ มันจะมีอยู่ 5 โหมด เราปรับสีให้เสร็จตั้งแต่โหมดแรก เราจะเอาสีไหนนะครับ เราค่อยกดไปโหมดอื่น อย่างเช่นอย่างนี้เห็นไหมครับ กดไปโหมด flashing มันก็กระพริบเป็นสีที่เราปรับไว้ที่โหมดแรก นี่ fading ก็เหมือนกัน ความเร็วก็ปรับได้นะครับ ว่าจะให้กระพริบเร็วกระพริบช้า โหมดต่อไป อันนี้ color flashing นะครับ โหมดนี้เราเลือกสีไม่ได้ เพราะว่ามันจะสลับไปเรื่อยๆ ทุกสีที่มันมี RGB แล้วก็สีต่างๆ โลโก้ช่อง 7 นั่นแหละนะครับ สลับไปเรื่อยๆ ส่วนความเร็วในการสลับเราก็ปรับได้ Brightness ก็ได้เหมือนเดิม นะครับ โหมดต่อไป Color Fading นะครับ อันนี้ จะคุ้นๆตากับตึกทั้งหลายในกรุงเทพนะครับ ดึกๆมันก็จะเปิด LED แล้วก็โหมดพวกนี้นะครับ ความเร็วปรับได้ไหม ได้นะครับ นี่ช้า เร็วนะครับ ประมาณนี้ Power ก็ใช้ได้เหมือนเดิม Brightness ก็ใช้ได้เหมือนเดิม ส่วนปุ่มนี้หมุนไปก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ เพราะว่ามันสลับเป็นอัตโนมัติอยู่แล้ว เราปรับความเร็วจากความสว่างก็กดนะครับ ได้แค่นี้ กดอีกที่มันก็จะกลับไปโหมดแรก ก็คือโหมดธรรมดา เป็นไฟธรรมดา RGB ธรรมดา เราก็สามารถปรับได้นะครับ ทั้งหมดนี้ก็มีอยู่แค่นี้แหละครับ สำหรับ NZXT HUE RGB LED Controller นะครับ ประมาณนี้นี่เอง ตรงนี้นะครับ ถ้าใครอยากดู demo เต็มๆว่ามันจะกระพริบยังไง จะ fade ทำอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูคลิปต่อไป คลิปแยกนะครับ ผมจะทำแยกขึ้นมาอีกอัน เพราะว่าผมเชื่อว่ามันนานแน่นอน ผมจะไม่เอามารวมกับรายการหลักก็แล้วกัน กดดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นคลิปเสริมขึ้นมา เพราะว่าถ้าทำรวมไปนานแน่นอนนะครับ อัพโหลดกันอ้วกแตก ผมก็เลยจะแยกไปอีกอันนึง ต่อไปนะครับ ก็เป็นช่วงสรุปของเจ้า LED ชุดนี้นะครับ ราคาตอนนี้นะครับ ตอนที่มันขายตอนที่ผมเอามารีวิวเนี่ย มันอยู่ประมาณ 1,200 บาท ซื้อได้ที่ร้าน TK Com หรือว่า BC Tech ก็ได้นะครับ แต่ตัวแทนจำหน่ายที่เอาเข้ามาขายจริงๆ คือ TK Com ตัวนี้ ก็ เป็น LED Controller ครับ มีโหมดกระสือโหมดอะไรที่ผมพูดไปแล้วนะครับ สำหรับท่านที่อยากจะแต่งเคสแล้วช่อง DVD เหลือ ก็ซื้อมาใส่ซะ LED มีมาให้ 2 เมตรนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะมีชุด ต่อพ่วงไหมนะครับ เพราะว่าด้านปลายด้านนี้มันยังสามารถต่อได้อีกนะครับ ก็ไม่รู้มันจะมีแบบชุดต่อพ่วงให้ยาวกว่านี้อีกไหม แต่ถามว่า 2 เมตร เคส สวิตช์810 800D 900D มันก็ใส่พอนะครับ มันไม่ต้องไปขด อะไรมากมายนะครับ ชุดนี้เขาเน้นความสว่างแบบทั่วถึงเคสมากกว่า ไม่ใช่แบบสว่างเฉพาะจุดตรง CPU ตรงแรมอะไรแบบนี้นะครับ ก็ ข้อดี ก็คือ LED นะครับ ราคาจะสูงไปนิดนึง ส่วนข้อเสียนะครับ เท่าที่ผมเจอมาเลยก็คือ แสงสีขาวนะครับ นี่แสงสีขาว ใช่ไหม มันจะไม่ขาว เนี่ยครับ ปรับสุดทุกอันแล้ว มันจะไม่ขาวนะครับ มันจะเหมือน RGB ผสมกัน มันจะไม่ขาวซะทีเดียว สำหรับใครที่ต้องการขาวขาวจริงๆนะครับ ซื้อ LED ขาวครับ มันแก้ไม่ได้เพราะว่าตรงนี้มันไม่มีเม็ดสีขาวอยู่ในนี้นะครับ มันก็เอา RGB มาผสมกันให้เป็นสีขาวเหมือน ก็เปิดโลโก้ช่อง7นั่นแหละนะครับ ประมาณนั้น แต่มันจะไม่ขาวแท้ๆเลย แล้วก็ ตรงนี้นะครับ ไอ้ขั้วต่อตรงเนี้ย บางท่าน เดินสุดแล้วมันอยู่มุมพอดี มันจะมีช่วงระยะประมาณเนี้ยที่ท่านไม่สามารถงอมันได้นะครับ มันจะอยู่ประมาณเนี้ย เปิดไฟเถอะนะครับ มันจะอยู่ประมาณเนี้ยนะครับ งอไม่ได้ มันก็จะติด อาจจะเดินสายยากนิดนึง แล้วก็ระยะห่างระหว่าง LED นะครับ มันจะห่างประมาณ เกือบ1 iPhone นะครับ ไม่รู้จะหยิบอะไรมาเทียบแล้ว อาจจะห่างไปสำหรับบางคนนะครับ แต่เท่าที่ผมติดตั้งมา 2-3 เคสแล้ว มันก็ดูดีนะครับ ออกมาดูดี ส่วนวัสดุพวกนี้ก็แข็งแรงดีครับ อาจจะมีโยกๆนิดนึง แต่เมื่อใส่ไปแล้วมีปุ่มให้ปรับ 3 ปุ่มก็โอเค สำหรับชุดนี้นะครับปาวัน recommend แนะนำสำหรับคนที่อยากแต่งเคสแบบง่ายๆ เสียบปลั๊กใช้ได้เลย ไม่ต้องมาบัดกรีไม่ต้องอะไรนะครับ ก็มีขาย แบบนี้ทั้งชุดนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ใครที่อยากดูคลิปเสริมคลิปแยกสำหรับโหมดทั้งหมดของไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ กดไปดูได้ และสำหรับวันนี้ประโยคคลาสสิกของรายการครับ ปลาสวรรค์ทีวี สวัสดีครับ